ข้อความจากเทวทูต Gabriel คุณไม่เคยห่างไกลจากแสงสว่าง ลมหายใจของคุณคือการเชื่อมต่อกับพระเจ้า การหายใจเป็นสิ่งแรกที่คุณทำเมื่อคุณมาถึงโลก และเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณทำเมื่อคุณจากไป ลมหายใจของคุณหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตใจของคุณด้วยออกซิเจนที่จำเป็นต่อร่างกาย ลมหายใจของคุณยังมีพลังในการสร้างการขยายตัวในพลังงานของคุณ เพื่อให้คุณสามารถรับรู้ถึงความเชื่อมโยงของคุณกับแหล่งกำเนิดของทุกชีวิต แสงสว่างสาดส่องลงมาที่คุณตลอดเวลา และเปล่งประกายจากภายในตัวคุณสู่โลกรอบตัวคุณ แสงนี้มีสาระสำคัญของสันติภาพและความรัก ยิ่งคุณตระหนักถึงความเชื่อมโยงของคุณกับแสงนี้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น มีหลายครั้งที่คุณรู้สึกเหงาและไม่พอใจเพราะสถานการณ์ในชีวิตของคุณในช่วงเวลาเหล่านี้ การหายใจอย่างมีสติและการระลึกถึงแสงสว่างของพระเจ้าจะเป็นประโยชน์ เมื่อคุณสวดอ้อนวอนเพื่อสัมผัสกับพลังงานการเชื่อมต่อกับการประทับของพระเจ้า คุณกำลังเปิดประตูในใจเพื่อให้แสงสว่างมากขึ้น ยิ่งเปิดใจ ยิ่งถูกแสงและความรักท่วมท้น จำไว้ว่าในช่วงเวลาเหล่านี้ ลมหายใจของคุณคือกุญแจสำคัญในการเปิดประตูบานนั้น การปฏิบัติ เมื่อคุณหายใจอย่างมีสติ หายใจเข้าและปล่อยลมหายใจที่สมดุล มันจะสร้างพลังงานของคุณ และช่วยให้คุณจดจ่อกับพระเจ้า หายใจต่อไปและสวดอ้อนวอน เพื่อให้ตระหนักมากขึ้น ถึงการสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของคุณตลอดเวลา ขอให้รู้ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ในขณะที่คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วความกังวลวิตกจะหายไป เป็นการยากที่จะอารมณ์เสียเมื่อคุณหายใจเข้าลึกๆและเปิดเผย ความวิตกกังวลส่วนใหญ่เกิดจากการหายใจตื้นเกินไป ร่างกายของคุณเริ่มกลัวว่าออกซิเจนจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ดังนั้นการสละเวลาสักครู่เพื่อหายใจอย่างมีสติ จะทำให้ร่างกายและจิตใจรู้สึกเบาสบายขึ้น ในขณะที่คุณหายใจเข้า ลองจินตนาการว่าคุณกำลังหายใจเข้าในแสงสว่างของพระเจ้า และปล่อยให้แสงนั้นไหลเข้าสู่เซลล์ในตัวคุณ ในขณะที่คุณหายใจออก ให้จินตนาการว่าคุณกำลัง ปลดปล่อยทุกสิ่งในตัวคุณที่ไม่เป็นผลดีสำหรับคุณ ทุกลมหายใจจะต่ออายุคุณ เมื่อแสงสร้างความชัดเจนและโฟกัสมากขึ้น ความรักจากสวรรค์จะนำสันติสุขมาให้คุณ จำไว้ว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียว มีผู้ส่งสารจากพระเจ้าในรูปแบบของทูตสวรรค์ที่พร้อมเสมอที่จะนำสันติสุขและนำทางมาให้คุณ คุณสามารถเรียกแสง และขอให้พบกับแองเจิลที่จะนำทางเป็นการส่วนตัว คำอธิษฐานมีคำตอบเสมอ คุณสามารถขอสิ่งที่คุณอยากเป็นหรือมีไว้ในชีวิตได้ โดยรู้ว่าสิ่งนั้นจะแสดงให้เห็นในทางที่เป็นประโยชน์สูงสุดของคุณ คุณสามารถปลดปล่อยทุกสิ่งที่ไม่รับใช้คุณให้ทูตสวรรค์อีกได้อีกต่อไป ดังนั้นให้เวลาตัวเองในการหายใจและรับระดับความรักและภูมิปัญญาอันบริสุทธิ์จากแสงศักดิ์สิทธิ์ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์เมื่อคุณทำได้ คุณไม่เคยห่างไกลจากแสงสว่าง มันใกล้เท่าลมหายใจของคุณ เทวทูต Gabriel